สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลอยเจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมริทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ แน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เราจะมาอัปเดตภาพยนตร์เข้าใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะ
ครับผม
ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ มีคุณผู้ชมได้เลือกชมกันหลายเรื่องเลย
ถูกต้องครับ
เรื่องแรกนี่ผมรอคอยมากว่าเกือบ สี่ ปีนะฮะ
โอ้โห
เป็นภาพยนตร์เกาหลีครับ ก็คือ The Witch Part two The Other One ครับ
ห้า
คือ Part หนึ่งเนี่ยสนุกมากๆนะครับ แล้วก็ Part สอง มาแล้วนะครับ เมื่อแม่มดอีกตนได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเกริ่นมาแค่นี้
โอ้โห อ่า
ห้ามพลาดกับภาพยนตร์แอคชั่นเกาหลีที่เปิดตัวอันดับหนึ่งมาแล้วนะครับ นำแสดงโดยชินชีอานะครับ ส่วนอีกเรื่องครับ ชื่อว่า One Up ครับ อันนี้เป็นภาพยนตร์แนว Teen Age Comedy นะครับ ที่มาพร้อมกับความสนุกตื่นเต้นของกีฬา อี-สปอร์ต ครับ แน่นอนเรื่องนี้ฮะ มีทั้งเรื่องของมิตรภาพ ความป่วนฮา และก็การล่าฝันของเหล่าวัยรุ่นนั่นเอง
นอกเหนือจากนั้นนะครับ หนังอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะนำเสนอนั้นก็คือ What Did You Eat Yesterday?
อืม
ชื่อคิดง่ายๆมาเลย คุณทานอะไรเมื่อวาน
<chuckles> นั่นน่ะสิเป็นชื่อหนังได้ด้วย
นะฮะ ใช่ มาจากซีรีส์สุดฮิตนะครับ ที่สร้างปรากฏการณ์ระดับโลกสู่ภาพยนตร์ที่เป็น Live Action ทำรายได้มากกว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะครับหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่เสริมสร้างอารมณ์อย่างนี้
ครับ
ในความที่มนุษย์เราเนี่ยเรามีความสุขเราก็จะบอกว่าอ๋อเราเปี่ยมสุขอิ่มสุขละ
อืม
แต่รสชาติของความหอมหวนแห่งความรักเนี่ยบางทีมันก็จะมีความขมปนๆอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้ได้อรรถรสของชีวิต
อา
หนังเรื่องนี้นำแสดงโดยพระเอกคนนี้จากหนังเรื่อง Drive My Car
ครับ
เขามีชื่อว่าฮิเดโตชิ นิชิจิมะ
คุณสนใจเรื่องไหนครับ สามารถไปดูตัวอย่างเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ครับ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม นะครับ หรือว่าทาง Application Major Cineplex ก็ได้เหมือนกันครับ
บางครั้งคนเราเนี่ยเราติดภารกิจบ้างยุ่งบ้างฝนตกตอนนี้เนี่ยบางครั้งเราอยากทานป๊อปคอร์นของ
อืม
Major Cineplex แต่ไปไม่ถึงเขาอ่ะ
ครับ ใช่ไหม
เขาเลยมีไอเดียแบบใหม่ครับ
ครับ
ก็เลยกำเนิดเป็นนี่ครับป๊อปคอร์น POPSTAR ครับ
นี่ มาแล้วครับ
ในรูปแบบซองเอาใจคอสายป๊อปนั่นเองนะครับ
ครับ
และมีสามรสชาตินะแคนรสชาติคลาสสิก
นี่ฮะ
รสชีส
นี่ครับ
แล้วก็รสข้าวโพดปิ้งครับ
นี่ครับ ที่สำคัญคือราคาสบายกระเป๋ามากนะฮะถุงละ
ครับ
สามสิบห้า บาท แล้วก็ซื้อง่ายมากครับ ถ้าเกิดคุณอยากกินไม่ต้องไปถึงโรงภาพยนตร์ครับ เดินเข้าไปใน เซเว่นอีเลฟเว่น ตอนนี้มีขายแล้วนะครับ ยังไงก็ไปซื้อมากินกันได้ครับ เอาละครับ มาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารทั้งในแวดวงภาพยนตร์แล้วก็แวดวงบันเทิงต่างประเทศมาให้ติดตามกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
Stranger Things เข้ามาสู่ปีที่ สี่ และได้ปล่อย สอง ตอนสุดท้ายไม่นาน ก็คงไม่น่าแปลกใจที่ซีซั่นนี้สามารถโกยชั่วโมงคนดูเกิน หนึ่งพัน ล้านชั่วโมง ภายใน ยี่สิบแปด วันแรกหลังลงให้สตรีมมิ่งทาง Netflix เข้ามานั่งแทนอันดับที่ สอง ต่อจากซีรีส์เกาหลีอย่าง Squid Game และเป็นที่แน่นอน Netflix ต่อยอดความร้อนแรงของแฟรนไชส์นี้ เพราะฉะนั้นมาแน่ ๆ กับซีรีส์ภาคแยก Stranger Things แม้ว่าผู้สร้าง Stranger Things อย่างสองพี่น้อง The Duffer Brothers ยังปกปิดเนื้อเรื่องเป็นความลับ แม้แต่ค่าย Netflix เองก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไร แม้ว่ามีข่าวลือหนาหูว่าจะเป็นการเจาะลึกเบื้องหลังของ Steve Dustin
He's not your typical nerd in, in the way that, you know, you would think of nerds at the time or think of geek players at the time.
Hopper หรือไม่ ก็ตัวละครอย่าง Eleven ก็ตาม แต่ดูท่าทางว่าจะไม่ใช่ตัว
He's into fantasy, of course, but he's also into heavy metal music.
ละครที่ เราคุ้น เคยกัน จ้า
He has a band.
โดยล่าสุดทั้งสองพี่น้องได้เผยในรายการพอดแคสต์ว่าตัวละครเหล่านั้นไม่น่าสนใจสำหรับ พวกเขาแล้วเ
Hawkins, which is kind of the center for our horror story,
พราะทำมาหมดแล้วใช้เวลากี่
has the Creel House, which is a major new sort of haunted house
ชั่วโมงมาแล้วที่ ล้วงลึกเรื่อง ราวของพวกเขาทั้งหมด
location.
เพราะฉะนั้น spin-off ของเรื่องนี้จะ แตกต่างกับต้นฉบับแบบ
What occurs in that house is pivotal to understanding
หนึ่ง พันเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็ ไม่แน่เหมือนกันว่าซี
what has been happening in Hawkins all of these years.
รีส์ที่เป็นภาคแยกอาจจะเกิดขึ้นในเมือง สมมุติอย่างฮอว์กินส์
The main villain of the season, Vecna, resides
เหมือนเดิมในยุคแปดสิ บ
in the attic of the Creel House in the Upside Down.
ซึ่งเป็น ต้นตอของเรื่องราว แปลกๆทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในซีรีส์
We always like to introduce a new demo
หรืออาจจะย้ายถิ่นฐานไปเมืองอื่นไม่ว่าจะ เป็นแคลิฟอร์เนีย
creature, as, as you will. And so we were excited about
หรือ ต่างประเทศไปเลยอย่างรัสเซียก็เป็นไปได้ค่ะ
You know, this whole film is all about
หลังจาก ที่เก็บเนื้อหาของภาพยนตร์
as ambitious a cinematic event as I've kind of planned so far in my career.
เรื่อง Nope เป็นความลับมานาน จนทำให้ แฟนๆเป็นทุกข์ในที่สุดผู้กำกับ สายดาร์กอ
And I tried to write a script that I didn't know how to pull it off,
ย่างจอร์แดน พีลก็ได้เผยสักทีว่าภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องใหม่ล่าสุด
and then assembled a team to help me pull it off.
ของเขานั้น มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่จอร์แดนได้เผยว่าเขานั้นอยากจะสร้างประสบการณ์เหนือจินตนาการให้คุณผู้ชมได้สัมผัสโดยเฉพาะในปรากฏการณ์ของ ยู เอฟ โอ นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของสองพี่น้องที่เหินห่าง และการเยียวยาความสัมพันธ์ของเขาทั้งสอง โดยเขาจะเน้นการล้วงลึกเข้าไปในความหวือหวาและความตื่นตาของปรากฏการณ์ ยู เอฟ โอ ที่เอื้ออำนวยด้วยสื่อแหมฟังแค่นี้ก็พอจะเดาได้แล้วค่ะว่ามาแนวสยองตลกร้ายพร้อมจิกกัดสังคมแน่นอน โดยภาพยนตร์เรื่องที่สามของผู้กำกับคนเก่งคนนี้ได้ดึงนักแสดงคู่บุญมาร่วมแสดงอีกครั้ง อย่าง Daniel Kaluuya ที่เคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วในภาพยนตร์เรื่อง Get Out
Jordan has a very specific vision, but he also is a really amazing collaborator.
ที่มารับบทเป็น โอ เจ. Hayward ประกบคู่ กับนักแสดงดีกรี รางวัลเอมมี่อย่างคี
He always creates a space for all of us.
กี้พอลเมอร์มารับบทเป็น Emerald น้องสาวของ โอเจ
sixty-five mil and IMAX, which is pretty rare.
โดยเรื่องนี้ได้ ดึงนักแสดง สตีเวนยุนมาร่วมสร้างสีสันด้วยค่ะ
My films are always
No.
เรียกได้ว่าถูกกลืนไปกับภาพยนตร์แฟรนไชส์อวตารมานาน จนใช้เวลากว่า สิบ ปีกว่าภาคต่อเรื่องนี้จะได้เห็นแสงสว่าง แม้ว่าภาคที่ สอง กำลังจะลงจอฉายในสิ้นปีนี้ และภาคที่ สาม ได้ถ่ายทำไปพร้อมๆกับภาค สอง แล้ว แต่ดูท่าทางเรื่องราวต่อไปในแฟรนไชส์ผู้กำกับของเราอย่างเจมส์แคมเมรอนจะวางมือและส่งไม้ต่อให้ผู้กำกับคนอื่นแทนแล้วค่ะ โดยผู้กำกับเจมส์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านนิตยสาร Empire ว่า หลังจากที่เสร็จสิ้นการถ่ายทำภาคที่ สาม เขาคงต้องส่งโปรเจกต์นี้ให้กับผู้กำกับคนอื่นที่เขาไว้ใจต่อ เพราะอย่างที่รู้กันเรื่องอวตารกลืนเวลาเขามานานเกิน แถมยังมีโปรเจกต์อื่น ๆ ที่เขาอยากสร้างด้วยค่ะ โดยพักหลังเราแทบจะไม่ได้เห็นผลงานการกำกับการแสดงของผู้กำกับเจมส์เลย เพราะเฮียแกต้องทุ่มแรงให้กับอวตารภาคสองเนี้ยแหละ ในฐานะผู้เขียนบทร่วมและผู้อำนวยการสร้างทำให้ต้องทิ้งเก้าอี้ผู้กำกับโปรเจกต์อื่นมากมาย และหนึ่งในนั้นคือภาพยนตร์ Live Action เรื่อง
Amazing seeing Rose's spirit, her light, come through the Alita character.
Alita Battle Angel ซึ่งตั้งใจสร้างให้ลูกสาวเขา ดู แต่ก็
My hope is that when people are watching this, they sort of forget that she's a C G character.
ต้องส่งไม้ต่อให้ กับ Robert Rodriguez มากำกับการแสดงแทนค่ะ โดยเจมส์ได้ทิ้งท้ายว่าภาคที่ สี่ ที่ plan เอาไว้เจ๋งสุดๆ และหวังว่าจะมีโอกาสได้สร้าง แต่ก็อยู่ที่ผลตอบรับ เพราะหากได้ทำภาคที่ สี่ และภาคที่ ห้า ก็จะดี เพราะจะเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์ค่ะ ส่วนแฟนๆ ชาวไทยก็ห้ามพลาด เพราะวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง เจอแน่กับอวตารภาค สอง ค่ะ